สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะกับ EasyEasy6395 นะครับ <coughs> วันนี้ก็มารีวิวนะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมไปซื้อมาแล้วก็ถ่ายคลิปรีวิวในช่วงคันปากอยากคุยไปแล้วนะครับ ซึ่งก็บอกแล้วกันนะว่าช่วงนั้นคงเปลี่ยนชื่อดีกว่านะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งหน้าผมใช้ชื่อว่าอะไรนะครับ ก็วันนี้รีวิวตัวนี้นี่เห็นไหม body กล่อง packaging ประมาณนี้นะครับ nanlite นะครับ ตัวรุ่นเขาคือ Mira 26B นี่ดู packaging ก่อน หน้าตาประมาณนี้เนาะ เครื่องบินมา อย่างที่บอกอะควบคุมอะไรไม่ได้เลย อยู่ข้างนอกนะครับ ก็จะประมาณนี้ เสียงไปใครมา ครบเซตเลยอ่ะแกะกล่องดูกันดีกว่านะครับ ก่อนที่สภาวะแสงแดดข้างหลังจะแยงมาเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้นแกะมาดูกันดีกว่านะก็เป็นอะไรที่แบบ งานสวยนะ ตอนแรกก็ไม่คิดว่างานจะโอเคขนาดนี้นะครับ กล่องทิ้งแบบนี่กล่องเขาเป็นไงให้ถือพกพาได้นะ ไปนอกสถานที่อะไรได้หมดเลยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่างานดีงานดีงานดีจริงๆนะ detail ดูโอเคมากรูดซิปออกมาดูกันครับ ข้างในมีอะไรบ้างเนาะประมาณนั้น เดี๋ยวให้ดูกัน เปิดออกมาครับ นี่ปึ๊บข้างในจะประมาณนี้ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมมันดำๆอะเนาะเอาอันแรกก่อน เดี๋ยวจะได้แบบรีวิวแล้วตั้งขึ้นให้ดูกัน ก็คือขาตั้งเป็นขาตั้งไฟนะ ซึ่ง ก็ต้องบอกก่อนว่าขาตั้งสูงมาก นะครับรู้สึกจะ1.80 เมตรมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ เนี่ยขาตั้งไฟ <coughs> ประมาณนี้ เดี๋ยวตั้งแล้วจะได้ดูกันดีกว่าเนาะ ประมาณนั้น เดี๋ยวผมตั้ง ประมาณไหนดีประมาณนี้ นะครับ แล้วก็เนี่ยสองชิ้นนี้ก็คือสามารถยืดได้อีกนะ เนี่ย ค่อนข้างสูงเลยอ่ะบอกเลย นี่ยืดขึ้นไปจนทะลุเลยนะนี่อีกเยอะเลยนะอันเนี้ยเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้อีกอ่ะอันนี้ก็ยืดไปอีก เดี๋ยวผมลองเทียบกับตัวผมผมวางกับพื้นแล้วกันอ่ะประมาณนี้นะ ความสูงผม178อันนี้น่าจะประมาณ180เพราะว่าฐานเนี่ยผมกางออกมากว้างนะครับ ประมาณนี้เห็นไหม ก็โดยรวมก็ต้องยอมรับว่า สูงมากนะ ลดลงมาหน่อยเดี๋ยวจะได้รีวิวแล้วจะได้เห็นนะครับ มานี้ อันนี้นิดหนึ่ง โอเค แล้วก็ อันนี้ผมให้มันกว้างอีกหน่อย เราจะได้ เห็นกันชัดๆครับ หรือว่ามันอย่างนี้ดีแล้ว ประมาณนี้เนาะโอเค ทีนี้ที่จะให้ดูต่อคืออะไรครับก็ เขาให้ชุดตัวนี้มาด้วยนะ mounting กับมือถือ หน้าไฟซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูว่ามันมีหน้าตายังไงตัวนี้นะ แล้วก็ อะแดปเตอร์ครับ ตัวนี้ใช้ไฟจากอะแดปเตอร์นะ นี่ใช้ไฟจากอะแดปเตอร์ นะครับ ถัดมานี่คือพระเอกของเราเลยอันนี้ nanlite นี่ body ประมาณนี้ เห็นไหมข้างหลังนี้เขียนชัดเจนเลย nanlite เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้มันออก soft ๆ นะครับเป็น LED ปรับสีได้ ในช่วงอุณหภูมิที่แบบ ไล่ตั้งแต่ 3,200 เคลวินจนกระทั่งไปสุดที่ 6,500 นะครับก็จะประมาณนี้เวลาใช้งานเนี่ยก็คือเราจะเสียบ ตัวนี้เข้าไป เนี่ยเราก็เสียบเข้าไปประมาณนี้ ปึ๊บนะใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมตัวนี้จะมีสลักเพื่อให้เราล็อกเราก็บิด ตัวนี้เพื่อล็อก นะครับ หลักๆประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปรีวิวใกล้ๆอยู่ตรงพื้นดีกว่าเนาะ น่าจะโอเคกว่านี่ประมาณนี้ ปึ๊บ นั้นตรงนี้ผมจะยกขึ้นจะได้เห็นภาพกันชัดๆนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวยกก่อน ไม่แน่ใจเห็นยัง น่าจะเห็นแล้วนะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไฟผม ดึงลงมาแบบนี้แล้วกันนะ ซึ่งตรงนี้มันปรับได้นะเห็นนะ ปรับได้อันนี้จะปรับอย่างนี้ก็ได้ มันเป็นแบบ flexible นะครับอยู่ให้เราปรับได้เลย อิสระมาก <coughs> นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมาะกับพวกการทำพวก Live มือถือเห็นไหมมันไขเข้าไปได้ อันนี้ก็เป็นขาจับมือถือที่เราแบบยืด นะไปจับนู่นนี่นั่นได้นะครับ ขาตรงนี้ก็หมุนได้อีกนี่เห็นไหม ถามว่าผมใช้ไหมผมไม่ได้ใช้นะเพราะผมไม่ได้ใช้มือถือ ผมใช้กล้อง EOS M50 เพื่อนๆอาจจะสงสัยอ้าวแล้วติดได้ยังไงผมใช้แรมเมาส์ครับ มีชุด ยึดหัวบอล แล้วผมก็เอาแรมเมาส์อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวขาจับแล้วก็มี tripod ผมก็เอากล้องตัวนี้แหละ EOS M50 เนี่ยเมาส์เข้าไป เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สามารถจะทำงานได้เหมือนกัน เป็นไงดูดีไหม นะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวไฟกันดีกว่าว่าสั่งงานอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมไปเสียบปลั๊กก่อน ผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว นะขอย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วกันนะ จะได้เห็นภาพนะครับ อันนี้ย่อมาหน่อย เดี๋ยวจะได้เห็นว่าให้ตำแหน่งไฟมันทำงานยังไงนะครับ ข้างหลังมันจ้าเนาะกลัวมองไม่เห็นจังเลย เดี๋ยวปรับไอ้นี่ดีกว่า ซูมเข้ามานะครับจะได้เห็นภาพชัดๆดีกว่าเนาะ อ่ะใกล้ๆเลยนะครับส่วนไฟนี่เดี๋ยว ทำไงดีให้เห็นอย่างนี้ได้ไหม ไม่เห็นอยู่ดี ประมาณนี้แล้วกันนะผมให้เห็นดวงเดียวแล้วกัน นะครับเอ๊ะการมันเห็นทั้งสองอย่างเลยนะ ประมาณนี้ได้ไหม ไม่แน่ใจเพราะว่ามันปรับได้เยอะไง เราก็ปรับไป ได้ไหม มาเนี่ย <laughs> ก็ได้อยู่อ่ะมาดูกันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับตัว nanlite ตัวนี้ N ตัว 26B โลโก้ชัดเจนเห็นนะ ก็จะมีสวิตช์เปิดปิด แล้วก็เปิด ไฟก็ติด ตัวนี้เป็นตัวปรับอุณหภูมิไฟนะครับอย่างตอนนี้เป็นไฟ 4,400 เคลวินไม่แน่ใจเห็นไหม นะครับมันจะโชว์อยู่ตรงนี้ เล็กๆปรับได้เปลี่ยน ตัวนี้ก็เป็น 5,600 6,500 2,700 เห็นไหม แล้วก็ 3,200 นะครับประมาณนั้นอันนี้ 4,400 แล้วก็ ด้านข้างตรงนี้จะมีที่ใส่ตัว power supply เมื่อกี้นี้ที่ดูตอนแรกนะครับกับตัวนี้เป็น USB จ่ายไฟ1แอมป์5โวลต์นะ เอาไว้ทำอะไรเอาไว้จ่ายเลี้ยงมือถือ เวลาเรา Live อะไรเงี้ยก็เอาชาร์จมือถือไปด้วยนะครับประมาณนั้น ด้าน ข้างตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วจะมีด้านบนตรงนี้อีกอันนี้ทำอะไร อันนี้ใช้ในการปรับเห็นไหม dim ไฟ เพิ่มกำลังส่องสว่างนะครับปรับได้ซ้ายขวาอิสระแล้วก็ตอนระหว่างที่เราปรับเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะมีบอกด้วยว่ากำลังส่องสว่างเราปรับไปทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์อย่างอันนี้ผมก็ปรับไป 100% จะเขียนว่า L 100ก็คือ ข้างซ้ายเนี่ย 100% นะครับ เห็นไหมเนี่ยเปิดอยู่ เราก็หรี่ไฟนี่คือข้างซ้าย นะข้างซ้ายดับไปละ ข้างขวาล่ะข้างขวาหรี่ข้างขวาบ้าง นะอิสระจากกันผมเปิดหมดเลย ปึ๊บตอนนี้เป็นไฟ 5,600 เคลวิน แล้วก็ 6,500 เคลวินอาจจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเนื่องจากว่าผมถ่าย outdoor นะเพราะฉะนั้นแสงธรรมชาติเนี่ยมันชัดกว่าเยอะนะประมาณนั้นนี่เห็นไหม อันนี้เป็น 2,700 ฮะแต่ white balance ผมตอนนี้ผมไม่ได้ตั้งเป็นแบบล็อก white balance เป็น white balance auto มันก็ออกขาวๆนั่นเนี่ย นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ work ดีอะสำหรับตัว nanlite ตัวนี้นะครับซึ่ง ผมก็เอาไปใช้ในการถ่ายในสถานที่นะครับ ให้แสงโอเค เนื่องจากว่าตรงนี้มัน soft นะครับ แต่เวลาใช้งานก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงเนื่องจากว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ด้านหลังเนี่ยมันเป็นโลหะระบายความร้อนร้อนครับ เห็นบางคนบอกอยู่ว่าใช้นานๆแล้วลวกเหมือนกันนะก็ธรรมชาตินะเพราะปกติไฟพวกนี้มันร้อน เวลาใช้นานๆนะครับ ประมาณนั้นก็ เป็นอะไรที่ ง่ายดีนะพกพาสะดวกเก็บสบาย แล้วก็น้ำหนักไม่เยอะนะครับ เป็นขาตั้งไฟที่แบบก็แข็งแรงนะ มีสกรีนโลโก้ nanlite อะไรเรียบร้อยหมดเลยนะ ตรงเนี้ยเนี่ย ครบเซ็ต nanlite ไม่แน่ใจเห็นไหม ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ เป็นอันหนึ่งที่เอามาให้ดูกันนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปนะครับ วันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้รีวิวตัวไฟนี่แหละก็คือผมซื้อมาใช้ วันนี้ไปละขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ